สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย คลิปนี้มาคุยจัดเต็มเรื่องของทีมชาติไทยกันหน่อยอย่างที่ทราบนะครับ ในเกมล่าสุด ทัพช้างศึกพ่ายแพ้ UAE ไปด้วยสกอร์1-3 นะครับทำให้โอกาสในการไปเล่นคัดบอลโลกรอบ 12 ทีมสุดท้ายโซนเอเชียของทีมชาติไทยเราเนี่ยจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือตามทฤษฎีเนี่ยมันยังมีโอกาสแต่ทางปฏิบัติไม่มีทางแน่นอนนะครับ เพราะต้องให้ UAE แพ้ 2 นัดติด และเราต้องชนะมาเลเซียนัดสุดท้ายแบบขาดลอยกระจุยกระจาย ซึ่งพูดตามตรงว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับในตอนนี้ เรียกได้ว่าช้างศึกยุคโค้ชนิชิโนะต้องจอดป้ายเพียงรอบนี้ พูดตามตรงจากใจแฟนบอลชาวไทย ผิดหวังจริงๆนะครับ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของโค้ชนิชิโนะหลังจบเกมที่ทีมชาติไทยแพ้ UAE มาฝากกันด้วยนะครับ หลังจบเกมนี้โค้ชนิชิโนะเขาบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยทีมชาติไทยยังไม่สามารถทำเกมบุกได้อย่างเต็มที่ แต่พอลงมาเล่นในครึ่งหลังนักเตะทีมชาติไทยเนี่ยก็เริ่มทำได้ดีพอสมควร ซึ่งตรงนี้ก็อยากชื่นชมนักฟุตบอลทุกคนที่ได้ทุ่มเทอย่างเต็มที่แล้วในเกมนี้ อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชนิชิโนะหลังจบเกมนะครับ ถึงตอนนี้ทีมชาติไทยนะครับลงสนามไปแล้ว 7 นัดในคัดบอลโลกมี 9 คะแนนรั้งอยู่อันดับ 3 ของกลุ่มนะครับ นัดต่อไปเจอมาเลเซีย วันอังคารที่ 15 มิถุนายนเวลา 5 ทุ่ม 45 นะครับ ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีนะ ผมต้องบอกตามความเป็นจริงเลยนะครับ ว่าทีมชาติไทยในยุคของโค้ชนิชิโนะมีข้อผิดพลาดเยอะจริงๆ สิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าโค้ชนิชิโนะในความคิดเห็นส่วนตัวของผม ผมมองว่าโค้ชนิชิโนะเขารู้จักนักเตะไทยไม่มากพอนะครับ ผมขอขยายคำอธิบาย ถ้าใครได้ดูเกมกับอินโดและเกมกับ UAE โดยเฉพาะเกมกับ UAE นะครับ แท็กติกที่โค้ชนิชิโนะวางให้นักเตะไทยลงไปเล่น มันแลขัดขัดและก็ฝืนธรรมชาตินักเตะไทยมาก ยกตัวอย่างสุภโชคสารชาตินะครับ ผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยคงรู้อยู่แล้วว่าสุภโชคเนี่ยเขาโดดเด่นและเล่นได้อย่างสุดยอดมากๆ กับการเล่นเป็นริมเส้นและลากตัดเข้ามายิง เราแทบจะไม่เคยเห็นสุภโชคขยับไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกข้างในเลยนะครับ แต่นิชิโนะเลือกจะส่งสุภโชคไปเล่นตำแหน่งนั้น ซึ่งสุภโชคเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นตำแหน่งนี้ เพราะฉะนั้นนะครับสุภโชคเนี่ยจะไม่สามารถโชว์ผลงานที่ดีออกมาได้อย่างแน่นอน เป็นเรื่องที่ผมแปลกใจมาก และทำให้ลดประสิทธิภาพของสุภโชคไปเยอะจริงๆ ขณะที่เอกนิษฐ์ปัญญา สภาพร่างกายของเจ้าบุ๊กยังไม่ฟิตแน่นอน และยังไม่พร้อมที่จะเป็นตัวหลักในทีมชาติไทยชุดนี้ แต่นิชิโนะก็เลือกที่จะส่งเอกนิษฐ์ลงอย่างต่อเนื่อง ปรากฏว่าก็อย่างที่เห็นนะครับ เพราะเอกนิษฐ์เขาไม่สมบูรณ์ในรายการนี้ ผมจึงแอบเสียดายนักเตะหลายๆคนนะ คือต้องยอมรับว่าโค้ชนิชิโนะเนี่ยยังไม่รู้จักทีมชาติไทยชุดนี้ดีพอ อันนี้คือข้อสำคัญที่ทำให้ทัพช้างศึกมีผลงานไม่ดีนะครับ ในเมื่อข้อมูลของตัวเองยังรู้จักไม่ดีพอไม่ต้องพูดถึงเรื่องของข้อมูลคู่ต่อสู้ ที่ผมบอกว่าโค้ชนิชิโนะก็มีข้อมูลคู่ต่อสู้ที่ไม่ได้ดีพอเหมือนกัน ก็เพราะว่าถ้าเขารู้จักหรือรู้ข้อมูลคู่แข่งมากพอทีมชาติไทยจะไม่เสมออินโดนีเซียแน่นอนนะครับเพราะล่าสุดอินโดนีเซียโดนเวียดนามถล่มยับ0-4 เวียดนามถล่มได้และเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งที่ไทยกับเวียดนามเราคุณภาพทีมก็ไม่ต่างกันแต่ทำไมไทยเราทำได้เพียงแค่เสมอซึ่งมันก็บ่งบอกถึงมาตรฐานนะครับซึ่งต้องยอมรับเลยว่านิชิโนะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้จริงๆเกมเสมออินโดมันทำให้ทุกอย่างพังเพราะต้องพูดตามตรงนะครับว่าทีมชาติอินโดนีเซียชุดนี้เนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งพอที่ทีมชาติไทยจะเอาชนะไม่ได้นะครับทีมชาติไทยเราอ่ะควรเอาชนะอินโดนีเซียให้ได้และผมคิดว่าศักยภาพอ่ะ เราชนะได้อยู่แล้วนะครับแต่มันก็เกิดข้อผิดพลาดสุดท้ายเอาชนะไม่ได้เราก็เลยพังเลยนะครับเป็นโมเมนตัมที่มันดิ่งลงไปพอไม่ชนะอินโดนีเซีย รวมไปถึงการสื่อสารในทีมชุดนี้คือมีปัญหาเยอะมากๆนะครับ คู่เซนเตอร์ของเราพูดตามตรงว่าทั้งมานูเอลทอมกับสุพันธ์ทองสงเนี่ยการสื่อสารเนี่ยมีปัญหามากๆประตูที่เสียเนี่ยก็เกิดจากการที่สื่อสารกันไม่ลงตัวนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าโค้ชนิชิโนะเขาได้มีการคุยกับคู่เซนเตอร์นี้ได้ดีขนาดไหนนะครับทำให้พอมาเล่นร่วมกันมันแลเล่นไม่ลงตัว รวมไปถึงการเปลี่ยนล่ามกลางคันเนี่ยมันส่งผลจริงๆนะครับคือตำแหน่งล่ามเนี่ยมันสำคัญอย่างมากนะครับเพราะเป็นการสื่อสารกันโดยตรงให้กับนักเตะต้องเอาคนที่มีความรู้ทางด้านฟุตบอลเข้ามาแต่พอโค้ชนิชิโนะเลือกล่ามคนนี้เข้ามาซึ่งเขาไม่ได้มีความรู้เรื่องฟุตบอลมากขนาดนั้นและเขาก็ออกมายอมรับเอง นี่นิชิโนะเป็นคนเลือกมาเองและสุดท้ายมันก็ส่งผลโดยตรงซึ่งเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าสำคัญจริงๆนิชิโนะก็ต้องรับไปเต็มๆแล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องมากๆนะครับซึ่งนิชิโนะก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่าในฐานะเฮดโค้ชก็ต้องรับผิดชอบเมื่อผลงานทีมชาติไทยไม่เป็นไปตามเป้านะครับเพราะอย่าลืมว่าทีมชาติไทยเราตอนนี้นะครับ ไม่ชนะใครมาแล้ว7เกมนะและแต่ละเกมเนี่ยมันเป็นเกมสำคัญหมดรวมไปถึงการบริหารงานของทีมชาติไทยก็ต้องปรับปรุงและก็ยังไม่ดีพอจริงๆไม่เอื้ออำนวยต่อนิชิโนะพอสมควรนะเพราะตอนนี้ทีมชาติไทยเนี่ยดูจากผลงานบอกได้เลยว่ากำลังถอยหลังสุดๆทั้งที่ตัวผู้เล่นของเราเนี่ยดีกว่าเมื่อก่อน จากกำลังจะก้าวผ่านอาเซียนแต่ตอนนี้ยังย่ำอยู่ที่เดิมแต่ทีมอื่นในอาเซียนเขาเริ่มพัฒนาขึ้นเยอะโดยเฉพาะเวียดนามขณะที่อินโดนีเซียที่เขาไม่ได้เล่นฟุตบอลลีกมาเลยนักเตะเป็น U23 เกือบทั้งทีมแต่เขาสู้กับทีมชาติไทยได้อย่างสูสีเลยนะครับเพราะเขาพัฒนาขึ้นมาแต่เราเนี่ยย่ำอยู่กับที่เผลอๆอาจจะมีถอยหลังด้วยซึ่งมันน่าเสียดายเวลาที่ผ่านมามันเหมือนสูญเปล่าไปนะครับตั้งแต่รายวัฒน์จนมาถึงนิชิโนะในตอนนี้นะและผมก็มีอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะสอบถามแฟนๆ Channel ต้องซุยกันหน่อยว่าตอนนี้รูปแบบการเล่นของทีมชาติไทยเราเนี่ยคือรูปแบบแบบไหนนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยจะรุกก็ไม่ดีก็ตื้อจะรับก็โดนง่ายๆตลอดคือฟุตบอลไทยในยุคของโค้ชนิชิโนะผมยังไม่เห็นรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนเลยนะครับแตกต่างจากยุคก่อนหน้านี้อย่างมากอย่างโค้ชซิโก้เน้นต่อบอลสั้นเข้าทำสวยงาม ยุครายวัฒน์จะเน้นเกมรับอย่างเดียวแต่ทว่ายุคของโค้ชนิชิโนะคืออะไรนะครับคือโค้ชนิชิโนะต้องหาสไตล์ให้เจอก่อนที่จะนำมาใช้กับฟุตบอลไทยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆนะซึ่งพูดตามตรงมันก็น่าใจหายนะครับ4ปีที่แล้วเราเข้าไปเล่นในรอบ12ทีมสุดท้ายแต่4ปีนี้เราอดไปและก็ตกรอบ ผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยคงจะผิดหวังแน่นอนนะครับซึ่งมันก็ต้องเดินหน้าต่อแหละแต่ถ้าว่าตอนนี้มันยังไม่เดินเท่าที่ควรและย่ำอยู่กับที่อยู่ ถึงตรงนี้นะสุดท้ายที่เจอมาเลเซียนะครับเราต้องเอาชนะให้ได้นะเพื่อจะจบเป็นที่3ของกลุ่มเพื่อให้ได้ไปเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกรอบ3ซึ่งตรงนี้ก็ยังสำคัญอยู่เพราะว่าถ้าเกิดเราจบอันดับ3ของกลุ่มนี้ไม่ได้เราต้องไปคัดเลือกเอเชียนคัพรอบแรกๆซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้นนะครับคือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยต้องยอมรับว่าแฟนบอลชาวไทยผิดหวังจริงๆนะครับเราอยากเห็นฟุตบอลไทยพัฒนาซึ่งตอนนี้เรายังไม่พัฒนาแล้วก็ยังไม่เดินไปตามเป้า แล้วต้องบอกว่า ฟอร์มการเล่นเราก็ เรียกได้ว่าแย่กว่าเมื่อก่อนด้วยนะครับสำหรับทีมชาติไทยในชุดนี้นะเข้าใจได้นะครับการขาดหายไปของตัวหลักทั้ง3คนอย่างพี่มุ้ยธีรศิลป์พี่อุ้มธีรทรแล้วก็พี่เจชนาทิพย์มีผลแต่อย่าลืมนะครับฟุตบอลมาเล่น11คนและนิชิโนะก็มีเวลาพอที่จะแก้ไขแล้วก็รับมือกับเรื่องพวกนี้ก็ต้องหาตัวแทนแต่นิชิโนะก็ยังหาไม่ได้นะครับ ส่วนเรื่องของโควิดก็เข้าใจได้ครับมีผลกระทบแน่นอนสำหรับทีมชาติไทยแต่อย่าลืมว่าทีมอื่นก็เจอเหมือนกันนะครับแต่ทำไมเขาผ่านได้แต่เราต้องเอาเรื่องนี้มาเป็นข้อแก้ตัวผมว่ามันก็ไม่ใช่นะมันต้องมีวิธีอะ หลังจากนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับเรื่องของการเชียร์ทีมชาติไทยแน่นอนยังไงก็เชียร์อยู่แล้วนะครับไม่สามารถทำให้เลิกเชียร์ได้หรอกถึงแม้จะผิดหวังแค่ไหนแฟนบอลก็พร้อม support ทั้งโค้ชและนักเตะอยู่เสมอแต่แฟนบอลไทยก็อยากเห็นทีมชาติไทยพัฒนาขึ้นนะครับไม่ได้ย่ำอยู่กับที่หรือว่าถอยหลังลงนะอยากเห็นเดินหน้าต่อไปการเชียร์ทีมชาติไทยเนี่ยมันมีความสุขอยู่แล้วนะครับแต่พอมาเจออะไรแบบนี้เนี่ยมันก็บั่นทอนจิตใจพอสมควรนะส่วนเกมนัดสุดท้ายที่จะพบกับมาเลเซียนะครับยังไงก็ต้องเชียร์เต็มที่และย้ำอีกครั้งว่ายังสำคัญมากๆครับอย่างน้อยนิชิโนะต้องพาทีมชาติไทยเอาชนะให้ได้เพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยได้บ้างรวมถึงเพื่อไปคัดบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกรอบ3นะครับยังไงก็ต้องทำให้ได้นะอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหลังจบเกมที่ทีมชาติไทยแพ้ UAE นะมันก็ส่งผลกระทบหลายๆอย่างแต่ยังไงก็อย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์กันต่อไปนะครับไม่สามารถเลิกเชียร์ได้หรอกสำหรับทีมชาติไทยผมก็ยังส่งกำลังใจเชียร์ ให้กับนักเตะแล้วก็ทีมงานอยู่เสมอแต่ที่ต้องออกมาพูดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงหมดนะครับที่พูดออกมาเนี่ยก็พูดตามตรงนะครับก็ต้องมาพูดคุยกันแฟนบอลคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับเกี่ยวกับทีมชาติไทยในคัดบอลโลกครั้งนี้ส่วนในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันด้วยมุ่งสู่ 50,000 ซับไปด้วยกันนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ